สวัสดีค่ะ กุ้งจากพูนเสมอแทรกเตอร์สาขาระยองนะคะพูนเสมอแทรกเตอร์จะมีอยู่ทั้งหมด 2 สาขาด้วยกันนะคะ สาขาแรกจะอยู่จังหวัดระยองอำเภอแกลงตำบลกองดิน ส่วนสาขา 2 จะอยู่ที่จังหวัดลำปางอำเภอเมืองลำปางตำบลบ้านเป้านะคะ ส่วนเบอร์โทรติดต่อนะคะ เบอร์ 0634539224 และ Line ID นะคะ 0634539224 นะคะ วันนี้นะคะ กุ้งจะพาลูกค้านะคะมาอัปเดตรถในร้านประจำสัปดาห์กันนะคะ เดี๋ยว ไปดูกันเลยนะคะว่ามีรถรุ่นไหนกันบ้างนะคะ เดี๋ยวขอสลับหน้ากล้องนิดนึงนะคะ ค่ะเดี๋ยวก็จะพาลูกค้าไปเริ่มต้นที่หน้าร้านกันเลยนะคะสำหรับหน้าร้านนะคะจะเป็นรถที่เพิ่งเข้านะคะ ยังไม่ได้ปรับสภาพเดี๋ยวกุ้งจะพาไปดูกันนะคะ ว่าเรามีรุ่นอะไรบ้างนะคะ แต่ตอนนี้รถพวกนี้ยังจะไม่พร้อมขายนะคะ รอปรับสภาพอยู่นะคะ รถคันแรกนะคะจะเป็นรถรุ่น L3608 นะคะ ถัดไปจะเป็นรถรุ่น L4018 นะคะ ใบดันคานบนนะคะ ถัดมาจะเป็นรถรุ่น L5018 นะคะ และตัวสุดท้ายนะคะจะเป็นรถรุ่น L3408 นะคะ ใครกำลังมองหารถรุ่นนี้อยู่นะคะปักหมุดไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวทางร้านปรับสภาพเสร็จก็จะออกมาอัปเดตนะคะ มารีวิวแต่ละคันให้ลูกค้าชมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มกันมาดูที่เข้ามาดูกันที่ ข้างในนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นผานพรวนนะคะของ LCS นะคะ ตัวมือหนึ่งนะคะจะเป็นผานพรวน ใบ 24 นิ้วนะคะ ผาน 6 นะคะ ราคา 37,500 บาทนะคะ แล้วก็ จะมีตัว ผานพรวนใบ 22 นิ้วนะคะ ราคา 32,000 บาทนะคะ ค่ะ แล้วก็จะมีผานยกร่องนะคะ มีทั้งใบ 22 นิ้วและใบ 24 นิ้วนะคะสำหรับผานยกร่องนะคะ มือ 1 ใบ 22 นิ้ว จะอยู่ที่ราคา 17,500 นะคะ ส่วนผานยกร่องใบ 24 นิ้วจะอยู่ที่ 22,000 นะคะ ค่ะ ตัวผานขุดเราก็มีนะคะ ใครสนใจอุปกรณ์ต่อพ่วงมือหนึ่งนะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ 0634539224 นะคะ คันนี้นะคะจะเป็นรถตัวรุ่น B2440S นะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูนะคะ ตัวนี้จะเป็นรถค่อนข้างใหม่ปีนะคะ ปี 63 ใช้งานมา 60 ชั่วโมงนะคะ ราคาจะอยู่ที่ 339,000 บาทใบดัน ตัดหญ้าใหม่นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นรถรุ่น L5018 นะคะ นี่ L5018 นะคะ ตัวนี้มีท่อสูงด้วยนะคะ ราคาอยู่ที่ 499,000 บาทค่ะ รถปี 60 นะคะ ถัดไปจะเป็น B2740S นะคะ ตัวนี้นะคะ ปี 62 ราคา 349,000 บาทนะคะ ใครสนใจคันไหนนะคะ สอบถามกุ้งเพิ่มเติมได้เลยนะคะ โทรเข้ามาได้เลยนะ ส่วนคันนี้นะคะจะเป็นรถรุ่น M60 40SU นะคะ ดูรอบๆคันนี้ก็ยังสวยอยู่นะคะ ปี 57 นะคะ รถปี 57 ปรับสภาพพร้อมใช้งานเรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้เราให้เป็นผานบุกเบิกใหม่นะคะ ราคา 449,000 บาทนะคะ เดี๋ยวกุ้งพาชม ห้องผู้โดยสารคร่าวๆนะคะ ตัวนี้ ดูซิว่ากี่ชั่วโมง ตัวนี้ 3,400 ชั่วโมงนะคะ ราคา 449,000 บาทนะคะ ราคาไม่แพงเลยสำหรับตัวนี้นะคะ ตัวยางนะคะ ยางยังสวยอยู่เลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ดูคร่าวๆนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ยางยังสวยอยู่นะคะ ราคา 449,000 บาท ได้เป็นใบดันผานบุกเบิก กุ้งให้เป็นผานบุกเบิกใหม่ไปเลยนะคะ ถัดไปนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ จะเป็นรถรุ่น L4508 นะคะ ตัวนี้นะคะ ไม่มีเล่มนะคะ เป็น ใบซื้อขายนะคะ ออกเป็นใบซื้อขายราคาประหยัดเลยทีเดียวนะคะ 229,000 บาทนะคะ ดูได้เลยนะคะ ได้เป็นใบดันผานพรวนไปนะคะสำหรับรถรุ่น L4508 นะคะ ยาง ยังสวยอยู่เลยนะคะ ยางสวยสำหรับรถคันนี้นะคะ ตัวที่นั่งผู้โดยสารนะคะ อันนี้ให้ดูนะคะ ราคา 249,000 บาท ยางหน้านะคะ ก็ยังสวยอยู่เลยนะคะ ยางหน้าต้องสวยแหละเป็น <laughs> ยางใหม่นะคะ คันนี้ใครได้ไปคุ้มมากๆนะคะ ไม่มีเล่มนะคะ ได้เป็นใบซื้อขายไปนะคะ ต้องพาดูคร่าวๆ ถ้าสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมมาได้เลยนะคะ ที่กุ้งนะคะ คันถัดมาเป็นรถรุ่น L5018 นะคะ คันนี้รู้สึกจะเป็นปี 60 นะคะ ราคา 499,000 บาทนะคะ มีท่อซิ่งให้ด้วยนะคะ พาดู คร่าวๆนะคะ ห้องผู้โดยสารตัวยางนะคะสำหรับรถรุ่นนี้นะคะ 499,000 บาทนะคะ ถัดมานะคะจะเป็นรถรุ่น B นะคะ รุ่น B2440 นะคะ ตัวนี้จะมากับพร้อมกับโครงกันอ้อยใบดันนะคะ แล้วก็ให้เป็นผานตัดหญ้าใหม่ไปเลยนะคะ 259,000 บาท ได้เป็นตัวตัดหญ้าใหม่ด้วยนะคะ และอีกตัวหนึ่งที่เป็นรุ่น B นะคะตัวนี้จะปี 60 นะคะ ตัวนี้จะปี 60 ราคา 289,000 บาทนะคะใบดันผานพรวนนะคะ ค่ะลูกค้าสนใจ รถคันไหนนะคะติดต่อสอบถามมาได้เลยนะคะ คันนี้เตรียมส่งนะคะเดี๋ยวกุ้งจะมารีวิว สำหรับรถก่อนส่งอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะ คันนี้นะคะจะเป็นรถ L4018 นะคะเดี๋ยวพาดูรถรุ่น L4018 นะคะ ปีจะเป็นปี 62 นะคะ 399,000 บาทนะคะ คันนี้ก็เป็นปี เป็น 40 เหมือนกันนะคะ พาดูนะคะจะเป็นรถเดิมๆนะคะสำหรับรถปีรถ4รุ่น 40 นะคะจะเป็นรถค่อนข้าง ยังไม่ช้ำยังใหม่ปีอยู่นะคะรถรุ่นนี้ปี 60 แต่ว่า สวยมากๆใช้งานมาน้อยนะคะใช้งานมาน้อยดูจากยางนะคะห้องผู้โดยสารทุกอย่างจะเป็นเดิมๆหมดเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ หลังคากุ้งจะพาชมคร่าวๆนะคะราคา 429,000 บาทนะคะ สำหรับคันถัดมานะคะจะเป็นรถรุ่น L3608 SP นะคะตัวนี้จะเป็นปี 57 นะคะ ที่กุ้งเคยรีวิวไปแล้วนะคะ 349,000 บาทนะคะตัวนี้จะเป็นได้ใบดันผานพรวนนะคะปรับสภาพพร้อมใช้งานเรียบร้อยค่ะ คันนี้นะคะ ค่ะถัดมาจะเป็นรถรุ่น L3208 SP ตัวนี้จะเป็นปี 58 นะคะได้เป็นชุดใบดันชุดตัวใหม่เลยนะคะ ใบดันใหม่ สภาพโดยรวมนะคะยังสวยอยู่เลยนะคะสำหรับรถ 3208 SP ใครสนใจกำลังมองหารถเข้าสวนเข้าไร่นะคะรถรุ่นนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกตัวเลือกแบบดีมากๆใช้งานมาไม่ช้ำนะคะรถรุ่น 32 นะคะ ค่ะ ถัดไปนะคะจะเป็นรถรุ่น L4708 นะคะคันนี้อยู่ที่ปี 55 นะคะราคาขายอยู่ที่ 399,000 บาทได้ใบดันผานพรวนนะคะ ตัวนี้นะคะเราจะแถม เป็นแถมโอนให้นะคะ สำหรับคันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูคันถัดไปกันนะคะ ถัดไปก็จะเป็นรถรุ่น L4018 คันนี้ก็จะเป็นปีน่าจะปี 60 นะคะ ตัวนี้ จะติดตั้งชุดใบดันใหม่นะคะ มาเป็นตัวเปล่านะคะ 40 คันนี้ก็จะเดิมๆเหมือนกันนะคะ ค่ะ ดูรอบๆคันกันไปก่อนนะคะสนใจคันไหนก็ขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะแต่กุ้งจะมาอัปเดตให้ลูกค้าได้ชมกันก่อนว่าตอนนี้รถร้านเรามีอะไรบ้างที่มีคันไหนบ้างนะคะให้ลูกค้าได้เลือกชมกันนะคะ แล้วคันนี้ก็จะเป็น 50 นะคะ ที่ยังปรับสภาพที่รอติดตัว ด้านหน้านะคะ ค่ะถัดมาจะเป็น3218นะคะ2คันในร้านนะคะ สองคันนี้นะคะราคาอยู่ที่ 360,000 บาทนะคะพร้อมตัดหญ้าใหม่นะคะ2คันนี้เดี๋ยวกุ้งพาเดินดูคร่าวๆนะคะตัว3218ตัว40ที่ร้านส่วนใหญ่จะเป็นเดิมๆนะคะเพราะว่ารถมันจะยังใหม่ปีใช้งานมาไม่เยอะนะคะเราจะยังไม่ปรับสภาพเราอยากให้ลูกค้าได้เห็น เดิมๆก่อน จริงๆมันก็ไม่คือจริงๆมันก็ไม่ได้ต้องทำอะไรมากนะคะสำหรับรุ่น3240ใครกำลังมองหารถที่เอาไว้ทำสวนผลไม้ทำไร่นะคะรถ32กับรถ40นี่ก็เป็นรถขนาดที่ สำหรับเข้าไร่เข้าสวนเลยนะคะ2คันนี้นะคะ ส่วนคันข้างหน้าคันนี้ติดจองแล้วรอส่งนะคะสำหรับรถรุ่น3218คันนี้นะคะ ค่ะเดี๋ยวกุ้งจะพาลูกค้านะคะไปอัปเดตอุปกรณ์นะคะ อันนี้จะเป็นโรงรถนะคะของเราที่เอาเข้ามา ปรับสภาพกันนะคะสำหรับคันนี้ที่จอดอยู่ตรงท้ายนี้ติดจองแล้วนะคะรอปรับสภาพส่งลูกค้าจังหวัดมหาสารคามนะคะส่วนคันข้างในสุดเอามาล้างนะคะจะเป็นเดี๋ยวกุ้งจะพาขยายเข้าไปดูหน่อย MU57 ปี62สวยมากๆเลยทีเดียวคันนี้เอามาล้างเดี๋ยว จะเปลี่ยนยางสีเส้นนะคะแล้วก็จะสวยเลย เดี๋ยวกุ้งพามาอัปเดตนะคะตัวโรตารี่นะคะว่าตอนนี้มีตัวไหนกันอยู่บ้างนะคะตัวนี้จะเป็นโรตารี่ตาช้างนะคะเมตร80นะคะ พาดู ใบกันนะคะใบยังเหลืออยู่ยังพอได้ใช้งานได้นะคะดูสภาพโดยรวมนะคะ สำหรับ โรตารี่นะคะรุ่นนี้ RX 180F นะคะราคาอยู่ที่ 28,000 นะคะสำหรับตัวนี้นะคะ อันนี้จะเป็นโครงนะคะ พาดูรอบๆนะคะตัวนี้จะเป็นเบอร์2นะคะสำหรับ โรตารี่ตัวนี้นะคะ ถัดมาจะเป็นโรตารี่ของยันมานะคะ เบอร์3นะคะ ราคาอยู่ที่ 25,000 บาทนะคะเบอร์3ยันมานะคะ ใบยังเต็มอยู่นะคะพาดูใบคาซากิด้านข้างนะคะ ค่ะ ลูกค้าถามกันมาเยอะว่าตอนนี้เหลือเบอร์อะไรบ้างนะคะกุ้งก็เลยจะพามาอัปเดตก่อน ว่าเหลือเบอร์อะไรกันบ้างนะคะ อันนี้จะเป็น โรตารี่ของยันมานะคะ ดูสภาพโดยรวมนะคะถัดมา ตัวนี้ใบเต็มเลยนะคะโรตารี่รุ่นเมตร80นะคะ แต่ตัวนี้ฝาจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ เบอร์ 4 นะคะ ตัวนี้จะเป็นเบอร์ 4 29,000 บาท นะคะ พาดู เป็น RX 182F นะคะ ค่ะ พาดูโรตารี่ตัวถัดไปนะคะ โรตารี่ตัวถัดไปจะเป็นเบอร์ 8 เบอร์ 8 27,000 นะคะ พาดูใบนะคะ พาดูใบกันก่อนนะคะ สภาพโดยรวมนะคะ สำหรับโรตารี่ที่ยังเหลืออยู่นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจให้แจ้งเป็นเบอร์หรือสอบถามมาเป็นเบอร์ก็ได้นะคะ ว่าเบอร์นี้ยังอยู่หรือเปล่านะคะ กุ้งขายให้เป็นเบอร์เอานะคะ ถัดไปก็จะเป็นเบอร์ 9 นะคะ เบอร์ 9 27,000 บาทนะคะ โครง โดยรวมนะคะ แต่ตัวนี้ฝาจะไม่สวยแล้ว อันนี้ใบนะคะ ข้างในนะคะเดี๋ยวกุ้งพยายามส่องเข้าไป ค่ะอันนี้จะเป็นข้างในมันนะคะ ค่ะแล้วก็โรตารี่ตัวถัดไปนะคะตัวนี้ใบเต็มเลยนะคะ จะเป็น RX 182F นะคะ เบอร์ 10 นะคะ ตัวนี้ 32,000 โครงอะไรก็ยังดีอยู่นะคะ ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูโรตารี่ตัวถัดไปนะคะ ตัวนี้ 15,000 บาทนะคะ โรตารี่ตัวนี้สำหรับเมตร60นะคะ ของคูโบต้าตาช้าง KR 162นะคะ ตัวนี้เบอร์ อะไรเอ่ยเบอร์ 13 15,000 บาทนะคะ ค่ะถัดมานะคะจะตัวนี้ขายแล้วติดจองแล้วนะคะ ถัดมาจะเป็นโรตารี่นะคะสำหรับ RX 220G นะคะ ตัวนี้นะคะ น่าจะ2เมตร20นะคะ 59,000 บาทนะคะสภาพยังสวยอยู่เลยนะคะติดมากับรถรุ่น MU 57นะคะ ใบก็ยังได้พอใช้ได้นะคะใบยังใช้ได้อยู่เลยนะคะ ดูใบนะคะเดี๋ยวคุณจะพาเข้าไปดู ตัวนี้นะคะใครกำลังมองหา โรตารี่รุ่นสำหรับ2เมตรนะคะ2เมตร20นะคะ 59,000 บาทนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ไม่ได้ติดเบอร์เพราะว่า เพิ่งเข้ามา สำหรับ ตัวถัดมานะคะอันนี้จะเป็น เบอร์ 16 นะคะ 15,000 บาท นะคะ สภาพโดยรวม จะเป็นแบบนี้นะคะ ถัดไป ตัวนี้นะคะไม่มีฝาเหมือนกัน 1.60 เมตรนะคะ ตัวนี้ จะเป็นของ อะไร ไม่รู้เหมือนกันตัวนี้เข้ามาใหม่ไม่มีเบอร์นะคะ เห็นเขียนว่าฮีโน่ ตัวนี้ 20,000 บาทนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจโรตารี่นะคะติดต่อสอบถามกุ้งมาได้เลยนะคะเดี๋ยวพาดูใบ คร่าวๆนะคะ ค่ะ ถัดมานะคะ ตัว1.80 เมตรนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 22,000 บาทนะคะเบอร์ 18 นะคะ 22,000 บาท เดี๋ยวพาไปส่องใบดูซิส่องได้ไหม โอเค อันนี้จะเป็นใบของเขานะคะ 22,000 บาทนะคะ ค่ะ ตรงนี้ทั้งหมดนี้นะคะจะเป็นโรตารี่นะคะที่ ยังเหลืออยู่นะคะลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับทั้งหมดนี้นะคะก็จะเป็นรถที่ ปรับสภาพพร้อมขายแล้วนะคะรวมถึงตัวอุปกรณ์มือสองนะคะที่ยังเหลืออยู่ที่กุ้งจะพาลูกค้ามาอัปเดตกันนะคะลูกค้าท่านใดสนใจรถรุ่นไหนนะคะที่กุ้งพาดูรอบๆร้านแล้วนะคะสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 0634539224 หรือ Line ID 0634539224 นะคะสำหรับท้ายคลิปนี้นะคะกุ้งขอขอบพระคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะที่ติดตามรับชมคลิปและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับกุ้งด้วยนะคะขอบพระคุณมากเลยค่ะ